大家好สวัสดีค่ะเด็กๆ เราจะมาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เดิมนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง ในเรื่องของตงจั่ว ตงจั่วแปลว่ากริยาท่าทางค่ะ วันนี้นะคะ เราซื้อจะพาเรียนรู้เกี่ยวกับ บทสนทนาในบทเรียนนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ค่ะ บทสนทนาเรื่องนี้นะคะ มีชื่อว่าสัตว์เลี้ยงค่ะ ฐานฉงอู่ ฐานฉงอู่ แปลว่าพูดคุยเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงค่ะ มาดูผู้หญิงคนแรกนะคะ สอบถามผู้ชายคนนี้เกี่ยวกับสุนัขตัวนี้ค่ะ ผู้หญิงถามว่า这是你的狗吗？这是你的狗吗？นี่คือสุนัขของคุณใช่ไหมคะ เด็กผู้ชายคนนี้บอกว่า ตุ้ย ตุ้ย เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมในบทเรียนนักเรียนยังจำได้อยู่ไหมคะ ตุ้ยแปลว่าใช่ค่ะ这是我的狗这是我的狗นี่คือสุนัขของฉัน หรือนี่คือหมาของฉันก็ได้ค่ะ อ่ะ ถามนี่ตอบวอเสมอนะคะ แล้วก็ประโยคถามอย่างไรให้ตอบเนื้อหาอย่างนั้นค่ะ 对这是我的狗ใช่ นี่คือหมาของฉัน ในรูปถัดไปค่ะ ผู้หญิงถามอีกว่า他叫什么名字他叫什么名字他ใช้แทนสรรพนามเกี่ยวกับสัตว์นะคะ เราพูดถึงสุนัขตัวนั้น 他ใช้แทนสุนัขค่ะ他叫什么名字他叫什么名字มันชื่อว่าอะไร เด็กผู้ชายเจ้าของสุนัขตอบว่า他叫小宝他叫小宝มันชื่อว่าเสียวเปา ในรูปที่สามนะคะ รูปถัดไปผู้หญิงถามอีกว่า他会不会跳他会不会跳การตั้งประโยคคำถามที่ใช้หุยหรือปูหุยนะคะ ใช้ในการเลือกตอบอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดตอบว่าหุยก็แสดงว่าทำเป็นทำได้นะคะ หรือถ้าตอบว่าปูหุยก็คือทำไม่เป็นทำไม่ได้นั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเด็กผู้ชายคนนี้ตอบว่าอย่างไร他会不会跳เด็กผู้ชายตอบว่าหุย หุยแปลว่าเป็นหรือทำได้ค่ะ ต่อมาเด็กผู้ชายพูดกับเสี่ยวเป่าว่าเสี่ยวเป่าเที่ยวอีเซี่ยเสี่ยวเป่าเที่ยวอีเซี่ยเสี่ยวเป่ากระโดดหน่อยสิหรือเสี่ยวเป่ากระโดดให้ดูทีหนึ่งประมาณนี้นะคะ เด็กผู้หญิงบอกว่า他真聪明他真聪明มันฉลาดจริงๆ อย่างเช่นสุนัขไม่สามารถจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งได้ แต่เขาสามารถทำได้ เราก็สามารถที่จะชมได้ว่า他真聪明มันฉลาดจริงๆค่ะ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้และทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ให้นักเรียนหยิบเล่มแบบฝึกหัดเล่มเก้านะคะ หน้าที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ภาพแรกนะคะ นักเรียนจะเจอเด็กผู้หญิงและนกค่ะ เด็กผู้หญิงถามนกว่า你会不会飞你会不会飞คุณบินได้ไหม หรือคุณบินเป็นไหมนะคะ แน่นอนค่ะ นกมีปีก และนกก็สามารถบินได้ เขาจึงตอบไปว่า我会飞我会飞ฉันบินเป็น หรือฉันบินได้ค่ะ ต่อมาในภาพที่สองนะคะ เด็กผู้ชายถามปลาโลมาว่า你会不会走你会不会走คุณเดินเป็นหรือไม่เป็นนะคะ หรือคุณเดินเป็นไหม แน่นอนค่ะ ปลาโลมาไม่มีเท้านะคะ มีแต่ครีบ ปลาโลมาจึงตอบไปว่า我不会走我不会走ฉันเดินไม่เป็น ไปดูภาพที่สามกันค่ะ คราวนี้เขาให้ประโยคคำตอบกันมาบ้าง ช้างตอบเด็กผู้ชายคนนี้ว่า我会跑我会跑ฉันวิ่งได้นะคะ หรือฉันวิ่งเป็น อ่ะ แน่นอนค่ะ เราต้องสร้างประโยคคำถามให้เกี่ยวกับเผานะคะ ก็คือกริยาท่าทางก็คือวิ่งนะคะ你会不会跑你会不会跑คุณวิ่งเป็นหรือไม่เป็นนะคะ หรือคุณวิ่งเป็นไหม อ่า ช้างจึงตอบว่า我会跑ฉันวิ่งเป็น หรือฉันวิ่งได้ค่ะ ต่อมาในภาพที่สี่นะคะ นกกระจอกเทศพูดว่า我不会游泳我不会游泳ฉันว่ายน้ำไม่เป็น อ่า นักเรียนจะต้องสร้างประโยคคำถามอย่างไรคะ เกี่ยวกับกริยาท่าทางคำว่าว่ายน้ำ แน่นอนค่ะ เขาจะต้องถามว่า你会不会游泳你会不会游泳คุณว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็น หรือคุณว่ายน้ำได้ไหม อ่าจึงตอบว่า我不会游泳เพราะนกกระจอกเทศนะคะว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ เขาจึงบอกว่า我不会游泳ฉันว่ายน้ำไม่เป็น วันนี้นะคะ ภาระงานในสัปดาห์นี้ก็คือทำหน้าที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปให้เรียบร้อย วันนี้เราซื้อฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย